ถ้ามีจิตใจอยู่ใต้วัตถุมันก็ไปเข้ารูปกับคำว่าเป็นทาสทางอายตนะ เป็นทาสอายตนะ เป็นทาสตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นั่นไปเป็นทาสอายตนะ นั่นคือความฉิบหายหมดของไอ้ธรรมะ เพราะว่าเรื่องธรรมะคือเรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันมีขึ้นมาเพื่อจะกำจัดไอ้ความเป็นทาส ทางอายตนะมนุษย์เป็นทาสทางอายตนะอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าบางยุคบางสมัยมันไม่เป็นทาสมากถึงกับที่เป็นอันตราย แต่บางยุคบางสมัยมันเป็นทาสมากถึงขนาดที่เรียกว่าเป็นอันตรายอย่างสมัยปัจจุบันนี้ก็ต้องเรียกว่ามนุษย์ เป็นทาสทางอายตนะถึงขนาดที่เป็นอันตรายคือเขามีความยึดมั่นมั่นหมายว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นกินต้องอย่างนั้นนอนต้องอย่างนั้นอะไรต้องอย่างนั้น แล้วมันไปเรื่อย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 ขึ้นไปทางที่ต้องอย่างนั้นมากขึ้นไป